ซึ่งไอ้วิวัฒนาการเนี่ยเอาจริงเนี่ยไม่เป็นวิทยาศาสตร์เลยนะ
ต้องไปพิสูจน์วิวัฒนาการ
อ้างหมดเลยว่าเกิดนู่นนี่นั่น
อืม
พี่น้องดวงอาทิตย์ใหญ่เบ้อเร่อเนี่ยลอยอยู่ไม่ตกลงมาเนี่ย
อ่า
จะอธิบายได้กฎเกณฑ์อะไร
อืม
ต่อให้อธิบายด้วยกฎฟิสิกส์ว่าเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้มันไม่ได้อธิบายว่า why ไงทำไมมันอธิบายว่า
อืม
how คือมันทำงานอย่างไร
แต่ทำไมไม่เป็นแบบนั้น
สัปดาห์ที่แล้วนั่งคุยอาจารย์คนหนึ่งในห้องเขาก็บอกว่าด้วยเหตุนี้เองวิทยาศาสตร์ไม่ได้ให้คำตอบว่า why
ทำไมมันเป็นแบบนั้น
why คือ ทำไมถึงเกิดกฎนี่กฎนั่นที่จะทำให้ดวงอาทิตย์ลอยไฟไม่ดับอย่างนี้ทำไมใครมันไปวางกฎวิทยาศาสตร์อธิบายแค่ว่ามันทำงานอย่างไรกลไกอย่างไรด้วยเหตุนี้
How อย่างไร อืม
ไอแซคนิวตันก็ยังต้องเข้าโบสถ์เหมือนเดิมแม้ว่าจะพบ
อืม
แรงโน้มถ่วง
แล้วก็ตาม
เพราะเขาก็รู้ว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้ตอบเขาว่า
อืม
แล้วมาจากไหนอ่ะ
ทำไมของมันตกก็เพราะมันมีแรงโน้มถ่วง
และแรงโน้มถ่วง
แล้วทำไมอ่ะ
และแรงโน้มถ่วงทำไมมันถึงมีอยู่
อ่า ทำไมมันถึงไม่อยู่
และทำไมมันถึงใช้งานให้มันตกได้
แล้วทำไมโลกเนี่ยมันถึงตกทำไมออกไปมันลอยอะไรยังไง
ใช่ มาจากไหนมาจากไหน
แล้วทำไมมันต่างกันโลกนี้กับข้างนอกโลก
พี่น้อง นักวิทยาศาสตร์ที่ปฏิเสธพระเจ้าตอบคำถามหนึ่งไม่ได้นะ
อืม
ก่อนจะมีจักรวาลเนี่ยก่อนจะมีจักรวาลเขาอ้างว่ามีสสารอยู่แม้กระทั่งสตีเฟนฮอว์กิง
อืม
คือเขาถูกตั้งคำถามไหมว่า
ตอบไม่ได้อะ
ก่อนที่จะเกิดสสารที่เป็นต้นกำเนิดของจักรวาลเนี่ย
คือก่อนหน้านั้นมันไม่มีอะไรเลยพี่น้องเข้าใจไหม
มันไม่มีอะไรเลยแล้วมันมาได้ยังไงถ้าเราไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ย
อืม
สตีเฟนฮอว์กิงเคยตอบนะครับในคำปราศัยของเขาในคำเลคเชอร์ของเขาครั้งหนึ่งเขาบอกว่าถ้าท่านจะตอบเป็นศาสนาว่าพระเจ้าคือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดมันก็เรื่องของท่าน
อืม อืม
แต่เราจะตอบว่ากฎฟิสิกส์
คำถามคือกฎฟิสิกส์
ลอยๆแบบงงกฎฟิสิกส์คืออะไร
ไอ้กฎฟิสิกส์เกิดหลังจากไอ้นี่อีกทีนึง
กฎฟิสิกส์มีสมองหรือเปล่า มีความรู้สึกนึกคิดมีเจตจำนงเสรีไหมว่าเราจะสร้างจักรวาลมาเพื่อให้เกิดนู่นนี่นั่น
ไม่มี เนี่ยอาจารย์กฎเนี่ยมันต้องถูกสร้างจากผู้ที่มี่ความรู้
ใช ซึ่งมันจะตันมันก็มีนักปรัชญาอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นนักปรัชญาสายเมตาฟิสิกส์สายอภิปรัชญานี่ก็ออกมาแย้งว่าในกฎของเมตาฟิสิกส์และกฎของวิทยาศาสตร์เองเนี่ย
ออกมาแย้งอืม
สิ่งหนึ่งที่ไม่เป็นอนันต์โดยตัว
อืม
คือไม่มีมาแต่เดิมโดยตัวเนี่ยพระผู้เป็นเจ้านี่เป็นอนันต์
อืม อืม อืม
มีมาแต่เดิมโดยตัว
อืมอืมอืม
นะครับ สิ่งเดิมที่ไม่เป็นอนันต์โดยตัวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เว้นแต่ถ้ามันเป็นผลลัพธ์ คือถ้ามันเกิดขึ้นมันก็คือผลลัพธ์
อืม
และถ้ามันเป็นผลลัพธ์มันย่อมต้องการ cause คือเหตุที่จะทำให้มันเกิดและเหตุนั้นจะต้องมีคุณสมบัติยิ่งใหญ่กว่ามัน
ก็คือ เหตุที่ทำให้มันเกิดอืม อืม
แล้วไอ้กฎฟิสิกส์เนี่ย cause มันคืออะไรถึงเหตุที่จะให้เกิดกฎเนี่ยอยู่ไหน
เกิดกฎฟิสิกส์อ่ะกฎฟิสิกส์มันไม่มีชีวิตในตัวของมัน
สุดท้ายก็เกิดนักวิทยาศาสตร์ออกมาพูดหล่อๆว่าการหาคำตอบเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้การแพทย์พัฒนาไม่ได้ทำให้เกิดการคิดค้นอะไรเลย
อืม นั่น
พวกศาสนาชอบมานั่งตั้งคำถามพวกนี้คนก็ไม่ได้ดีขึ้นฉะนั้นอย่าไปหา
แต่ชีวิตเราอะตายไปจันไปไหนอืม
นิดนึง เวลาท่านไม่หาคำตอบว่าอะไรอยู่เบื้องหลังจักรวาลเนี่ย
อืม
คาร์ล มาร์กมันก็ให้คำตอบแก่เรา ว่าไม่ต้องเถียงเรามาจากความว่างเปล่า
อ่า อ่า
เราไม่มีธรรมะไม่มีศาสนาไม่มีอะไรทั้งสิ้นบรรพบุรุษเราเนี่ยลิงกังลิงฆ่าเนี่ยก็ฆ่ากันมา
อ่าอ่า อ่า
ฉะนั้นเราต้องฆ่ากันต่อ
การกันต่อเอ้า
เพื่อจะได้เดินหน้าเราต้องประกาศสงครามปลดแอกประชาชน
อืม
ไอเฮอร์เบิร์ตสเปนเซอร์นักปรัชญาการเมืองอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าใช่เราต้องฆ่า
อืม
รัฐบาลไม่ควรจะเข้าไปแทรกแซงการรังแกกดขี่
อืม
เพราะบรรพบุรุษเราเนี่ยมันฆ่ากันมาแล้วเราถึงเจริญสายพันธุ์มาถึงตอนนี้เราต้องฆ่าไอ้นิเช่ก็บอกว่าต้องฆ่าสุดท้ายฮิตเลอร์มาบอกนั้นเดี๋ยวกูทำเอง
อืม อืม อ๋อเรียบร้อยเลยยิวโดนเลยก่อนเพื่อนเลย
เกิดสงครามโลกฉะนั้นอย่าโลกสวย
อืมอืมอืม
นะครับอาจารย์ที่แจกหนังสือวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจารย์ชริฟ
อาจารย์ที่แจกหนังสือวิวัฒนาการเนี่ย
อะไรนั่นน่ะไปให้สัมภาษณ์ไอ้คนนะครับบอกไว้เขาว่าไงรู้ไหมการที่เราเนี่ยเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษหนึ่งที่ร่วมกับลิง
ลงทุนแจกเลยนะ อ่า
ก็คือมันเหมือนมีไอ้ตัวคล้ายๆลิงอะพี่น้องมนุษย์กับลิงอะมีบรรพบุรุษด้วยกันอะมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่าลิงคือพี่น้องเรา
อืม แล้วก็
และจะได้ไม่ต้องฆ่าลิงและเมื่อลิงไม่ฆ่าเนี่ยคนก็ยิ่งต้องไม่ฆ่า
อ๋อพูดอย่างนี้นะ
ฉะนั้นและแนวทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยเป็นปรัชญาการเมืองที่จะทำให้โลกเนี่ยสงบ
นี่ผู้พิสูจน์ก่อนว่ามันจริงหรือเปล่าที่พูดเนี่ย
คือถ้าเรื่องปรัชญาการเมืองอะอย่าพูดเลยอย่างนี้เลยนะครับ
อายคนขนาด
คือมันเป็นไปไม่ได้นึกออกไหม
เราเป็นพี่น้องกันนะอย่าฆ่ากันนะ
ก็ศาสนาก็พูดได้อย่างนั้นว่าก็เนี่ยมนุษย์มาจากอาดัมก็เราเป็นพี่น้อง
ก็ฆ่ากันไหมล่ะ
คุณก็บอกว่าฆ่าแล้วทำไมคุณมาด่าศาสนาเล่า
ของคุณเนี่ยสูตรเนี่ยใช้ได้ไหมกับสตาลินแกอะไรต่ออะไรอ่ะเหมาอ่ะ
ใช่ ก็ไอ้พวกนี้ก็บอกว่าก็กว่าเราจะมาถึงวันเนี้ย
เราก็ต้องฆ่ากันก่อน
ท่านทวดเรา นะ
<laughs>
ก็ฆ่ากันมาก่อนแล้วเราถึงได้เจริญเป็นสายพันธุ์ที่เข้มแข็งแล้วทำไมจะฆ่าต่อไม่ได้สงครามโลกมันถึงเกิดไงฮิตเลอร์มันจะประกาศสงครามโลกฮิตเลอร์มันบอกว่าชนชาติอารยันคือคนเยอรมันเลือดเยอรมันเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ประเสริฐ
เออ อืม อืม
ต้องปกครองโลกไอ้พวกยิวในสายพันธุ์ชั้นต่ำต้องฆ่าผิดถูกเนี่ยมีไว้เพื่อ เรื่องนรกและเมื่อนรกไม่มีอยู่จริงก็ไม่ผิด
ก็ไม่ผิดเพราะฉะนั้น สายพันธุ์เราต้องปกครองโลกนะมันก็มีสูตรของมันแบบนั้นหมดเวลาแล้วจ้ะ
ใช่ หมดเวลา
เห็นไหมมันก็เป็นอย่างนั้น
และช่องทางใหม่ล่าสุดในรูปแบบพอดแคสต์บน Apple Google Spotify Podcast และอื่นๆอีกมากมายติดตามรายละเอียดได้ที่หน้าเพจเลยครับ